สวัสดีค่ะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของ4สหายเทรดเดอร์กันนะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week ละกันนะคะ ส่วน Time Frame Month กับ 3 Month เนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือทิศทางขาขึ้นเนาะ ราคากับ EMA มีระยะห่างกันอยู่นะคะ แล้วก็ณปัจจุบันใน Time Frame Week ก็เช่นเดียวกัน ราคาเดิมทีนะคะขึ้นมาด้วยความเป็นทิศทางขาขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะมีความพักตัวออกข้างกว้างกว่าก่อนหน้านะคะ เรียบร้อย ซึ่งณปัจจุบันนี้เองนะคะ EMA เขาก็ยังคง support หน้า buy อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการพักตัวตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อตามทิศทางเดิมนะคะ ส่วนสวิงล่าสุดที่เขากำลังปรับตัวนะคะ ก็จะเป็นบริเวณนี้ จะเห็นว่าการพักตัวตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนที่บีบเข้าหาตรงกลางเนาะ บ่งบอกว่าราคาเนี่ยเป็น sideway นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองใน Time Frame Week ซึ่งแน่นอนว่าณปัจจุบันตอนนี้ราคาเกิดสัญญาณ Hidden Divergence แล้วเรียบร้อยนะคะ บ่งบอกว่ามีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นต่อตามทิศทางเดิมนะคะ เดี๋ยวดับไปที่ Time Frame Day ค่ะ ใน Time Frame Day นะคะ ยังคงเหมือนเดิมเนาะ ราคามาทดสอบ OOM ด้านล่างนะคะ แล้วราคาเขาก็ปรับตัวขึ้นไปสามารถชนะสวิงก่อนหน้าได้นะคะ บ่งบอกว่าซ้ายมือที่ปรับตัวลงมากับขวามือที่ปรับตัวขึ้นไปเนี่ยน่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นขอตี OOM ไว้บริเวณนี้ก่อน แล้วราคาเขาก็ปรับตัวลงมา 3 สวิงแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถหลุด OOM บริเวณนี้ไปได้ ส่งผลให้ราคาฝั่งขวามือเนี่ยปรับตัวขึ้นไปสามารถชนะ supply zone หรือว่า supply ข้าม segment ฝั่งซ้ายตรงนี้ได้นะคะ บ่งบอกว่าณปัจจุบันซ้ายกับขวาตรงนี้ก็น่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าราคาเขาปรับตัวลงมานะคะ แล้วไม่สามารถหลุด OOM หรือว่าโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ได้ ก็จะมีโอกาสที่ราคาปรับตัวขึ้นไปตามทิศทางเดิมอย่างนี้เช่นเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใน Time Frame Day เป็น sideway แต่เป็น sideway ที่หน้า buy ค่อนข้างได้เปรียบนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันตอนนี้นะคะ ราคาเขามาเจอกับแนวต้านข้าม segment นะคะ หรือว่า supply ข้าม segment นั่นเองนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะเกิด sideway ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ราคาเกิดสัญญาณฮิตเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าราคาจะต้องไม่หลุดโซนต้นกำเนิดตรงนี้นะคะ เราถึงจะยังมองหน้า buy อยู่ อันนี้เป็นอีกมุมมองหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเรา drop ไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมงค่ะ พอ drop มาที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ จะเห็นว่าพอราคามาเจอ OOM ด้านล่างนะคะ ราคาเขาก็ปรับตัวดีดขึ้นไป สามารถชนะ supply ฝั่งซ้ายได้นะคะ แล้วก็มาเจอแนวต้านข้าม segment ฝั่งซ้ายส่งผลให้ขวามือเนี่ยเกิดการพักตัวนะคะ อันนี้เป็นการพักตัวครั้งแรกนะคะ แล้วก็ราคาปรับตัวขึ้นไป เกิดการพักตัวครั้งที่2นะคะ แล้วก็ตอนนี้ราคากำลังเกิดการปรับตัวขึ้นไปอีกหนึ่งรอบนะคะ ส่วนตัวมองว่านะคะมีโอกาสที่ราคานะคะเขาจะมาเจอแนวต้านหรือว่า supply zone ฝั่งซ้ายมืออีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ ค่อยเกิดการพักตัวอีกหนึ่งรอบแล้วปรับตัวขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ การปรับตัวขึ้นมาคราวนี้เนี่ยอาจจะเกิดเป็นสัญญาณ classic divergence แบบนี้เนาะ แล้วก็ค่อยปรับตัวที่มีขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้า ลงมา overlap กับบริเวณแถวๆนี้นะคะ อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวอีกมุมมองหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นมุมมองแรกเนาะ ทีนี้นะคะมันจะเกิดเป็นภาพนี้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย เราอาจจะต้องลงไป confirm ใน time frame ย่อยๆนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ณปัจจุบันณ time frame นี้นะคะ แน่นอนว่า EMA ยังคงช้อนอยู่ด้านล่างนะคะ บ่งบอกว่าความเป็นเทรนด์เนี่ยยังมีโอกาสที่ยังไม่สิ้นสุดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ไปดูที่ time frame 1 ชั่วโมงกันค่ะ พอ drop มาที่ time frame 1 ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นชุดของการพักตัวของเขาก็คือราคาขึ้นนะคะ เกิดการพักตัวขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดการพักตัวนะคะ ตอนนี้เนี่ยขนาดการพักตัวเนี่ยส่วนตัวมองว่ายังมีขนาดที่ พอๆกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสเหมือนกันนี่ อันนี้กับอันนี้เนี่ย ยังคงพอๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะเกิดตามภาพสีน้ำเงิน สีฟ้า สีแดงตรงนี้ที่เราวาดไว้นะคะ ขึ้นไปอีก 1 ชุดนะคะ เพราะฉะนั้น วิธีการ confirm ของเรานะคะ ก็คือเราจะต้อง drop ลงไปตรงนี้นะคะ เพื่อหา สัญญาณ Hidden Divergence M5 นะคะ ก็ เราก็จะเจอสัญญาณ hit ใน time frame M5 นะคะ แล้วก็ รอภาพแบบนี้ก็คือราคาปรับตัวขึ้นไปสามารถชนะ ฝั่งซ้ายได้ลงมาไม่หลุดโซนต้นกำเนิดยก high ยก low แล้วก็ปรับตัวขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เรารอณปัจจุบันตอนนี้เนาะ ทีนี้นะคะพอเรา buy ขึ้นมาแล้วนะคะ อันเนี้ยใน time frame H1 นะคะ อาจจะเกิดสัญญาณ Classic Divergence ก็เป็นได้นะคะ ถ้าเกิดเขาเกิดสัญญาณ Classic Di แล้วราคาเริ่มปรับตัวลงมามีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าก่อนหน้านะคะ ก็อาจจะกลายเป็นการพักตัวของ time frame 4 ชั่วโมงที่เราวาดเอาไว้นะคะว่ามีโอกาสที่เขาจะปรับตัวพักตัวอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นไปหาแนวต้านตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะณปัจจุบันหน้า buy ยังคงได้เปรียบนะคะ รอภาพตามที่เราฝึกซ้อมกันมานะคะ แต่ว่าถ้าเรา buy ขึ้นไปแล้ว เกิดสัญญาณลงมาสัญญาณฮิตไม่สามารถทำ new high ได้นะคะ ราคาติด OOM แล้วก็มีการย่อปรับตัวขนาดใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย อันนี้เราก็จะมองว่ามีโอกาสที่ราคาเนี่ยเขาจะมา overlap บริเวณตรงนี้เนาะนะคะ มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาหา EMA หรือว่าเกิดการ overlap กับก่อนหน้าบริเวณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้มองหน้า buy ก่อนนะคะ buy ไปก่อนเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอสัญญาณว่าราคาเป็นปลายเทรนเกิด classic di ราคาลงมาเกิด hit ไม่ทำ new high นะคะ ราคาเริ่มออกข้าง equality เปลี่ยนนะคะ เราก็ค่อยเปลี่ยนมุมมองกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ สัมมนา buy แนวต้าน sell แนวรับนะคะ วันที่ 19 กรกฎาคม 2568 ค่ะ เวลา 9 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกานะคะ เป็นสัมมนาที่สี่สหายเทรดเดอร์เนี่ย จัดร่วมกันกับ Vantage Academy นะคะ สถานที่จัดก็คือ Work Lab ชั้น 16 นะคะ The Van Academy Google Map บริเวณนี้เลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจ Facebook ได้นะคะ เงื่อนไขของเราง่ายๆ ก็เพียงแค่ต่อ IDB ภายใต้เพจสี่สหายนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ